คุณค่ะ
ครบแล้วเด้อสาวอ่ะ
ค่ะบ่แถมบ่ บ่แถมบ่ <laughs> ฮัลโหล วันนี้วันดีนะทุกคน วันพฤหัส ตรงกับวันที่ 12 สิงหาปี 2564
เขาต้องคนเล็กไว้ก่อนโลด
เราก็เลยถือฤกษ์วันนี้ ตั้ง
บ่นี่นะ
สร้างบ้านวัว
ตั้งแล้วเขาติด
ทุกคนวันนี้
คนลง
นี่แล้วก็ นี่เสาเอก เสาโท เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ก็ทำก็ดีเป็นสิริมงคล
มันอยู่เจ้าของคนนี้รถไฟฟ้า
เสา24ต้น นี่ ก็เลิกที่เรา วางไว้ก็คือ 9 โมง 9 นาทีน่าจะสูสีแหละเดี๋ยวต้องมาแต่ง ที่ลงเสาก่อน นี่ทุกคน ของไหว้ก็ จะมี ทุกคนเมื่อเช้าฝนจะตกนะแต่พอจุดธูป ไหว้ศาล ไหว้พระ ฟ้าเปิดเลยทุกคน
ฟ้าเขียนว่าเรา
ฟ้าเปิดเลยนี่ฟ้าเปิดเลย นี่ ท้องฟ้าสดใส นี่
ต่างชาติขันที่กันละ
นี่
ที่กันละ
ก็ที่มีถ้าใครจะไปใช้สร้างบ้านก็ได้นะ เสาเอกเสาโทตั้งเสาเอกเสาโทที่เหลือเอาไปใช้ร่วมก็ได้นี่ที่หมอมีก็
จะว่า
ความเชื่อนะ <laughs> เสาเอกเสาโทเสาตะวา นี่มี ใบ
ตูดไป
อันนี้คือใบเงินนะทุกคน สีขาวๆเงินทองนาค ก็ใบดีๆนั่นแหละทุกคนใบคูณใบยอใบมะยม ใบขนุน ขันห้าขันแปดพอดีเราสร้างบ้านบัวแล้วก็เลยมีกล้วยอ้อย กล้วยอ้อย หญ้าใช่ไหมลุงแก้ดมะพุงมะพร้าวอาหารบัวจะได้ สมบูรณ์บริบูรณ์ แล้วก็มี อันนี้ถือว่าเป็นใส่หลุมเอกโทนะทุกคน นี่ก็จะมีเงิน9 เหรียญ ก็ฝั่งนี้ก็จะเหมือนกัน ผลไม้9 อย่างขึ้น แล้วก็ หมอไม่มีแอลกอฮอล์นะทุกคน ค้าขายไม่จำเป็นต้องไหว้แอลกอฮอล์นะทุกคนแต่สิ่งที่หลายๆคนยังไม่รู้คือนี่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเป็นตัว ดึงดูดความ หอมหวานความเจรจาความอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ คำหมากกอกยา แล้วก็มี สำคัญเลยทุกคนนี่ ทรายนี่คือ ได้มาจากการ ทำพิธีก่อเจดีย์ทราย 84,000 เจดีย์น้อมถวายแด่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นะทุกคนก็จะเป็น สิริมงคลให้กับบ้านวัว บ้านสวนเรานี่ ก็เดี๋ยวรอลุงแก้กับตาชาย เคลียร์พื้นที่ นิดนึงเพราะว่ารอเสาเพิ่งมาครบวันนี้ นี่ก็มี ขนมหมกขนมเทียน ฝีมือ มิใหญ่อ่อน มิใหญ่สาวแล้วก็มิใหญ่ตุ๊ไม่ใช่แล้วมิใหญ่เตา ทำนี่สุดยอดเลยทุกคน ก็ นี่หลายคนอาจจะนี่ใบทองจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเขาจะมีขายนะน่าปลูกไว้ตามบ้านนะเราทำ ใบทองแล้วก็มีใบ มะยมเงินมะยมทองนะทุกคน พอดีหมอปลูกไว้ก็ใส่ไปด้วย ก็เห็นไหมทุกคนตอนแรกเราคิดว่าเราจะได้ตั้งเสาท่ามกลางสายฝนก็ แดดออกเลยทุกคนเห็นไหม จุดธูปเสร็จ ประมาณ ไม่ถึง10 นาทีแดดจ้าเลยทุกคนมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก เพราะว่าฝนตกทั้งคืนทุกคนฝนตกทั้งคืน แต่ไม่ได้หนักนะลินทั้งคืนต้องบอกว่าลินทั้งคืน เนี่ยก็ อัญเชิญเหล่าเทพยดาละ มาช่วยหนุนนำให้ ร่มเย็นเป็นสุขค้ำคูณแล้วก็ให้วัวมีสุขภาพที่แข็งแรงหมอขอด้วยนะทุกคนขอให้ได้แต่ตัวเมีย ขอให้ได้แต่ตัวเมียเพราะตัวเมียมันจะขายได้ราคากว่าตัวผู้ ค้ำคูณค้ำคูณ Happy Mom's Day นะทุกคน สุขสันต์วันแม่นะสุขสันต์วันแม่นะยายออน สุขสันต์วันแม่นะทุกคน ขอให้มีสุขภาพกายที่แข็งแรงสุขภาพใจที่เข้มแข็ง อยากได้เงินอยากได้ทองก็ต้องทำงานนะมันไม่ลอยมาตามอากาศเด้อ <laughs> หรือว่ามันลอยมาแล้ว <laughs> เอามาทางพี่ได้เด้อ <laughs> สุขสันต์วันแม่นะทุกคนขอให้ คุณแม่ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิด -19 นะทุกคน ดูแล กาดอย่าตกนะทุกคนกาดต้องสูงสูงนะอย่าตกนะ <laughs> กาดอย่าตกไม่ใช่ยกมือสองข้างค้างอยู่นะทุกคนไม่ใช่อย่างนั้นนะ อยู่ดีไม่แห้งเด้อสบายดีทุกคน มันคือสุดยอดแล้วก็ทุกคนการมีสุขภาพที่ดีสุดยอดแล้วนี่แหละสำคัญที่สุดเลยที่เหลือมีสุขภาพที่ดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเดี๋ยวเราเงินทองมันเป็นของนอกกายเราหาใหม่ได้แต่มีเงินเป็นสิบสิบล้านเป็นร้อยล้านต่อให้คุณมีเงินเป็นสิบสิบล้านเป็นร้อยล้าน US ดอลลาร์ปรากฏว่าหมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอยู่ได้แค่10 วันเงินนั้นก็ไม่สามารถช่วยคุณได้นะเพราะฉะนั้นสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ จงใช้ความสุขในชาตินี้นะทุกคนแล้วก็สะสมอริยทรัพย์ไว้ชาติหน้า แต่ถ้าทำหน้าสวยชาตินี้อ้าว
ศาสนามีแต่หัวกับคุ้ย
ค่ะ นะทุกคน นี่
โอ้ผมเกียรติหาเสานี่
สุดยอดเลย วันดีๆ
หมวกนี่เนาะ ใส่เดียว ละสองใบก็ได้ เดี๋ยวเป็น อยากออกกัน
เดี๋ยวช่วงบ่ายหมอจะไปส่งของให้นะทุกคน
ยังก็ต้อง
เดี๋ยวแจ้งไปอีกทีหนึ่ง ลุงแก๊สทุ่มเทมากเด้อสุดยอดเลย
วัดใหม่มันตัดเลย เออ เออเป็น ไหนมันซื้อสีได้ มันตั้งไม่ได้ผมรู้ อันนี้คือไม่ได้ซอนไม่แก่ นี่เสียถ้าเราซอนนี้เลยก็ต้องปากมัน
นี่คือไหว้ชุดเล็กนะทุกคน นี่ไหว้ชุดเล็ก เรา
นี่เสียหลาย
ชุดใหญ่อลังการกว่านี้ นี่ชุดเล็ก
ก็กินเป็นผล นี่ไง เออ อยากนั่นแหละ
happy สุขสันต์วันแม่นะยายแอม มีความสุขหลายๆ เจ็บไข้ได้ป่วยหมองใดก็ให้หาย
เออพอดีว่าเนี่ย